สวัสดีค่ะวันนี้มาโคพริกจ้ะ ไอ้ทำน้ำพริกปลาร้านะเออไม่ใช่ ตำแจ่วแจ่วปลาร้า
แจ่วปลาร้า
โอเคค่ะแจ่วปลาร้า
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก อ่ะอันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียว
แจ่วปลาแดกสไตล์บ้าน
สไตล์บ้านๆเฮาจ้ามื้อนี้เอ็กกินวันหยุดจ้า เราจะมาต้มไอ้ คอไก่จ้ะ
เอาหม้อลูกนี้เลยเนาะ
ต้มป่า ต้มป่าอันนี้ตั้มจะทำอะไรนะหมูอะไรนะตั้ม
เนี่ย หมูกรอบ
จะทำหมูกรอบค่ะ
อันนี้เอาหม้อใหญ่เลยนะ
หม้อใหญ่ไปเลย จะทำหมูกรอบต้มป่าจ้ะ อ๋อไม่ใช่บอพีนไม่ได้ต้มป่านึ่งป่า ขอโทษหลายๆจะนึ่งป่าจ้ะอันนี้พัก อันนี้ผักจ้ะ ผักหลายคัก เอาไว้นึ่งเสื้อป่าจ้ะ เมนูวันหยุดจ้า เมนูวันหยุดเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะจ้า เสื้อน้ำปลาร้าจ้ะ เป็นตอนเป็นตอน
วันนี้ได้ปลาร้าตอนใหญ่
ตอนใหญ่ เอ็ดแจ่วจ้ะแจ่วกินกับนึ่งป่า
มันต้องเอาแจ่วปลากระดี
ปลากระดีไม่มีอะดิ
แล้วปลาร้าปลากระดี
เหรอ
อันนี้ตอนใหญ่อันนี้ผงนัวนะ
เสื้อสลดจ้ะ ผงนัวเด้อ เสื้อน้อยกระแซบน้อยเสื้อหลายเสื้อหลายกระแซบหลายจ้ะเด้ออุ้ยแซบแซบนัวๆจ้ะ
มาก มากหลาย
นัวแซบแซบ
งดดราม่านะจ๊ะ ใส่น้ำตาลจ้ะไม่ใช่ผงชูรส
<laughs> แซบนัวคัก
บ้านนี้ชอบกินผงชูรส
มีผู้ใหญ่ใจดีบริจาคผงชูรสได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
บ้านนี้
ขอชูรสค่ะ
บ้านนี้ชอบกิน
ห่อใหญ่ๆเลย
บ้านนี้ชอบกินชูรส ถ้าไม่ได้กินชูรสไม่มีแรงทำงาน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ใครจะเมตตากรุณา
เอาปลาร้าใส่อีกไหมเนี่ย
อันนี้มักป่าหนึ่งจ้ะ เจใส่อะไรบ้างนะซอส
ซอสหอย
หอยนางรมแล้วก็ชูรส
แล้วก็รสดีหน่อยนึง
รสดีนิดนึงนะคะ
แล้วก็ซอส
ซอสของภูเขา
ชาเขียว หน่อยหนึ่ง
นึ่งป่าจ้า
ฝั่งนู้นน้ำล้น
ใส่ผักจ้า ฮะอะไรนะจุ
ผม
อันนี้ต้มไอ้คอไก่กับไอ้
ตีน
คอไก่คอไก่
อ๋อ
คอไก่กับหมูสามชั้นเอาทัพพีมาให้หน่อย
พี่ยาเล็กสุกยัง
ทัพพี อ่ะ หมูสามชั้นจ้า
มันไม่สุก
ดูข้อไก่หน่อยคะคุณ
นี่ค่ะ
อันนี้ต้มคอไก่จ้า
นู่นเชฟใหญ่หมูสาม
ต้มคอไก่จ้า
เอาช้อนใส่เพื่อให้มันเปื่อยเร็ว
หมูกรอบ
เคล็ดลับใช่ไหมคะคุณ
ๆใช่ค่ะ
เชฟใหญ่หมูกรอบอยู่นู่น
โอเคค่ะเดี๋ยวเขามาเบิ้งใหม่จ้า
เอาช้อนใส่แล้วเดี๋ยวมันจะได้เปื่อยเร็ว
เดี๋ยวเขามาเบิ้งใหม่จ้า อันนี้ดูคุณหม่อมนะคะ คุณหม่อม คิคุอโนเนะนะคะ
ไม่เราแต่งตัวเหมือนกันเลยอะ
เกินวัยค่ะ อันนี้ปรุงรสนะจ๊ะ ใส่รสดีเหรอ
สรสดี
สูตรของเพื่อน
เจ้าไม่ถ่ายนึ่งปลาให้ค่อยหน่อยเนาะ
ถ่ายแล้ว
พี่จุสูตรของเพื่อนว่างั้น สูตรเพื่อน
เพื่อนตั้ม
โอ๊ยมั่วกว่า มากหลายไส้หลายมากน้อยไส้น้อย
น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยด้วยใช่ไหม เหรอ ใส่น้ำมันหอยด้วยนะจ๊ะ
เนี่ยมืดมากเลย
นึ่งปลาจะสุกแล้ว นึ่งปลาสุกแล้ว
เอาถาดใหญ่ไหม
อันนี้นึ่งปลาสุกแล้วค่ะ
ก็ดีเอามาเลย
นึ่งปลาสุก
ล้างนะ
สมัยเพีย
แล้ว สุกแล้วเดนะ มันเปื่อยแล้วเนาะ
ตานู้นแหละตานู้นใหญ่กว่า
ใส่น้ำปลานะคะ
จำไว้
ทีนี้นะ
ถ้าใส่เยอะมันจะ
อ่ะ
กระดาษทิชชู่เจ้าอยู่ไหนขอเช็ด
เนี่ย
เลยเหรอ
โอ้ยนึ่งปลา
จ้ะ
พี่จุเอาน้ำมัน
มายัง
ว้าว
พี่ยาไปเติมน้ำมะนาวเลย
ออกมายัง
ไปแต่แซ่บประจานนึ่งปลาจ้ะ
กำลังให้หนูเติมทางด่วนใช่ไหม
การอะไรไหม
เอาไปนั่งทำไมให้เขาไปออก
ทอดหมูสามชั้นนะคะ กลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ
ไหม
แต่เราไม่รู้ว่าใครมาทำ
มาค่ะมากินข้าวด้วยกัน
เราบอกไม่ต้องเอาช้อนเอาชามมา
ไม่ต้องถ้วยชามมา นี่
ไม่เห็นหน้าจูเลยไม่เห็นหน้าจู
นึ่งปลา แจ่วอย่างแซ่บเลย
ไม่เห็นหน้าจูเลยถ้าจูเห็นหน้าจู
พี่เดวาง ใช่ จูขากล้องก็หักแล้วอ่ะ
เอาทำไม
พี่ทำหักเอง
ต้มไก่ ยกไหม
แต่แป๊บนึงนะพี่ทำกล้องก่อน
แต่พูดถึงเนี่ยที่หลังกระติกข้าวจะมีสองมาแยกอ่ะมันจะได้ไม่ต้องอันนี้ไงลืม
ไม่พี่เดย์แต่บางซื้อ
อ๋อเหรอ
เอาอาหารใหม่เออได้
ตั้ม เอาปลาเอาปลาเอาไม่ได้ส่งไปโน่น
ได้ ได้แล้วพี่เดย์
นี่
จูต้องหันมาทางนี้มาเถอะทางนี้
มีอะไร
ตามหันมาทางนี้
ไม่เดี๋ยวไทเกอร์ไม่เห็นแม่
เออใช่
ไทเกอร์ดูคลิปตลอด
เออนี่หันมาอีก
โอเคเห็นจุแล้ว
เออนั่นแหละเห็นแล้ว ได้ละ
อ่า
แล้วต้มนี้เราอยู่ไหน
ยังไงโจ๊ก
ต้มข้อไก่จ้าต้มข้อไก่ อันนี้ลองเอสไอหมูกรอบเบิ่งจ้า
ข้าวเหนียว
ได้แบบนี้ อันนี้ข้าวเหนียวเรา
เราก็มีมือ
วันนี้นึ่งข้าวเหนียวจ้า นึ่งข้าวเหนียว
น้องไอ้นะจุวันนิดนึงเอาถ้วยเล็กมาให้จุหน่อยจุจะตักแถวให้พี่เด็กไปก่อน
มันไม่มีมั่งถ้วยเล็กอร่อย
ไม่เอาถ้วยอะไรก็ได้
ตัวอะไรก็ได้นะ
เหรอ
เดี๋ยวเอกอะ
ซื้อปลาร้าเป็นตัวมาแล้วจ้ามากินข้าวเดี๋ยวจ้า
เอาเด้ ข้าว
นึ่งปลาจ้าวันนี้
ตาม อย่าไปเล่นเยอะยกใหญ่
เนาะเอาใส่แค่นี้ก่อนเนาะ อ๋อเหมือน ไม่แล้วทีนี้เขาก็เลยมาถามว่าเหมือนระบบวงจรไฟเราอะมันมีปัญหาอะไรไหมเขาเช็คให้ฟรี
คนมาลูกอ่ะ
หนูก็เลยบอกว่าไม่เพราะว่าเราไม่สะดวกไง
เขาก็น่ารักกันนะ
มาตั้ง พันหนึ่งเลยนะ การไฟฟ้าทั้งนั้นเลย
เขามาทุกซอย
มาพันหนึ่งเลย
เพราะว่า
อร่อยอ่ะ อันเนี้ยอร่อยมากเลย
ดูดู
อร่อยมากเลยใส่ตัวของเพื่อนเดย์แล้ว
เห็นไหม
เดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
แจ่วอร่อยใช่ไหม
ไม่นัวชูรสหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อร่อยนัวชูรสจ้ะ
อร่อยอร่อย
น่าจะเหลือเท่าไหร่
รถหมดเปล่า
10 บาท 10 บาทกว่า
ไม่
เก่งใจพี่ น้องขอทิชชู่หน่อย
วันนี้ครบคนนะคะ ครบคน ครบองค์ประชุม
ป้าถึงไหม
เอามือหยิบฮะ
มาอีกเดี๋ยวพี่ตัก
อร่อยมากเลย
อ๋อ
อยากกินข้าวยัง
แจ่วนัวนัวจ้ะ
อร่อย
นัวชูรส
ผัดอันนั้นอะผัดมะละกออะ
นัวคัก
ชอบมาก
แซวยายอยู่ว่าทำไมไม่รอกิน
จะไม่กินเป็นหรอก
ปลา กรอบจริงๆหมูกรอบเขาอะ
ทำให้ถูก ตัวเย็นแล้วต้องฟู
ไม่มันต้องใช้เวลาไงมันต้องตากต้องอะไรหนัง
ต้องตากให้หนังอยู่
เอาละครับก็ขออนุญาตนะใช้เสียงประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับสืบเนื่องจากเมื่อเช้าได้เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้นะบ้านเรือนประชาชนใน ชุมชนบ้านเรานะครับวันนี้ศูนย์ป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ลงพื้นที่นะครับ
กลัวอะไรรู้ไหมกลัวที่บ้านรื้อสายไฟใหม่ทั้งบ้านอ่ะ
นำช่างสำรวจตรวจแผงไฟคัทเอาท์ไฟ
คือพี่กิจเขาตั้งใจจะรื้อหลายงวดแล้วไง
ให้กับลูกบ้านฟรีนะครับก็ท่านใดที่อยู่บ้านนะครับเรียกช่างที่อยู่ด้านหน้าบ้านได้เลยนะครับทุกบ้านนะครับขอความร่วมมือนะครับเพื่อความปลอดภัย ยิ่งช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับไฟไหม้นะไม่ว่าจะเกิดจากเหตุใดก็ตามแต่วันนี้
ไม่ให้เขาเช็ค
เมื่อเช้าไฟไหม้จ้ะ
ป้องกันเรื่องฟืนเรื่องไฟสักนิดหนึ่งนะครับแผงไฟเก่าๆนะครับ
ไฟไหม้ในหมู่บ้าน
ทำไมเขามาเช็คแค่นี้หรอ
ที่ติดตั้งมาตั้งแต่สมัยโครงสร้างใหม่ๆนะครับไม่เคยมีการเปิดดูอาจจะมีรอยช็อตนะรอยไหม้หรือจะเป็นน็อตหลวมหรือจะเป็นเนื้อฟิวเยอะแยะเลย
ก็หนูพูดอยู่ไงป้าเขาเช็คให้ฟรี หนูขออนุญาตแป๊บนึง
บอก
นะ
หนู
ให้เช็คอะไร
เรา
ขอ
เนี่ยอันเนี้ย
ผู้หญิงเรา บ้านเรามีแต่ผู้หญิงนะ
บ้านดูหน่อยไหมครับพี่
และเป็นเยอะ นะครับก็ดูแลสักนิดนะครับคุณแม่
เช็คนานไหม
เนี่ย
เรียกช่างด้านหน้าเลยนะเป็นการบริการฟรีครับไม่เสียค่าบริการ
ก็เช็คแนะนำให้ครับพวกระบบตัดไฟระบบ safety อะไรพวกเนี้ย
ป้าเช็คไหม
โอ้แล้วเนี่ยครับ
ข้างบนน่ะชั้นสองอ่ะ มันแต่มันไม่เป็นอะไรแต่ว่า
ไม่นานใช่ไหมคะ
ไม่นานครับเดี๋ยวผมดูหลังนี้ก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยว
บ้านเราอ่ะตัวนั้นน่ะมันตัดอยู่แล้วเบรกเกอร์ตัวนั้นน่ะ
เออ
ไฟเกินมันก็ตัด
เราก็ฟังไว้ก่อนกันลุงอ้น
แต่ที่เขาไหม้อะน่าจะว่าจะสายไฟมันละลายอะไรที่
อืม
หนูตรงหนูกัดเขาไม่เคยเช็คไง
ลุงอ้นมากินข้าวด้วยกันค่ะ
น้องไอซ์ขึ้นข้าวเหนียวมา
กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยนะ เออเราลืมเมนูเราปิ้งขนมปัง
อืมใช่
เพื่อนเดนเลยได้ซื้อซาลาเปาเลย เนยก็ยังอยู่
ถ้าพี่ยาบอกจะอบกล้วย
ตอนเย็นจะไปให้ตอนเย็นตอนเย็น ของกินเยอะ แตงโมก็มีนะ
เดย์ได้ซื้อไหมแตงโม
ก็จูบอกว่าจูซื้อให้ กล้วยก็มี
ซื้อไม่ได้
ลูกมือก็กินกินกันไม่หมด เขามีให้
กินด้วยก่อน
น้องไอซ์อยากกิน
สนใจอยากมาก ตลกแต่หลานบอกว่าอยากกินหมูกรอบ
อยากกินหมูกรอบแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่หมูทอดใช่ไหม
อร่อยป่ะ เดี๋ยวกินนะ
มันจะอร่อยเลยหมูกรอบหมูทอดธรรมดาไม่ใส่อะไรเลย
แต่จริงๆมันต้องตำซีฟู้ดใช่ไหมมันต้องตำซีฟู้ดเนาะ
จิ้มกระเจียวปลาร้าเนี่ยแซ่บ
ตอนนี้ไม่คิดอะไรเลยวะ กินไปแล้ว
อ้วน จะใส่อันนี้กระโปรงทรงเอไม่ได้
จีบรอบเปล่า
พุงออก
ปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่งก็จีบ
จีบรอบ
แต่เวลางานที่ถ้าเกิดสมมติว่าได้จริงๆงานพิธีต้องแบบกระโปรง
แต่ว่าคนแบบหุ่นดีก็เป็นนะถ้าคุณหุ่นไม่ดีเหมือนนะชุดสมัยแต่ก่อนก็เขาเรียกอะไรจีบแตกอะ <laughs> บานเลย
อีปุ๊อีปิ๊เลยใช่ไหม
ได้หรือยัง
ไม่เปิดสดเลย โควิดมันเปิด
จัดน่าจะเรียนทันตะเนาะเมื่อกี้จะได้ไปหาหมอฟันตอนแก่ตัวทำฟันปรุงฟันปลอมเนาะ
แพง
อยากให้เจ้าเรียนไงเผื่อในชุดทำฟันปรุงฟันปลอม
นี่
อะไรนะ
พี่ยา
หึ
นี่ เขาวางตรงนี้แล้วก็ไปดึง
ก็ทำเดียวแต่
เออ
ลำบาก
ขายอยู่เป็นร้าน
แต่ได้เปิดมันก็คุ้มนะเปิดอันนั้นอะ
อร่อย
ตัดหมดเลย
อร่อยแล้วไม่ดีแล้วที่เหลือไว้ให้ผัวกิน
เปิดคลินิกอะ
เดี๋ยวข้าว ไปเอามาให้หมดลูกไป
ไม่จบ
โอ้ยพี่จบไม่เอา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 น้องไอ้ไม่ต้องลูกหนีปลาเหลืออยู่ไม่
ปลาก็เหลืออะไรก็เหลือ
ไม่เอาไม่เอา
แต่ว่าตอนพูดกับป้าเมื่อกี้ แถวป้าเขารู้ใจเขา พูดกัดกันป้า
คุยกันจนเพื่อนบ้านเห็นว่ากลุ่มนี้มันทะเลาะกันแล้ว
คุยกันแบบดีแล้ว
อย่างนี้
ปกติ
ปกติคืออย่างนี้
ฉันไม่เซลกันในที่แปลงปะพี่ยา
อยู่ที่งานอย่างนี้นะ กับพวกพี่เขาเหมือนกัน คุยกันเหมือนเพื่อนเลยเขาไม่ถือเขารู้เล่นกัน
ไม่เรารู้นิสัยกันไง
พี่นะเป็นอย่างนี้
อยู่ที่ทำงาน
เขาอายุเยอะนะแต่ก็เล่นได้
อายุเยอะแล้วบางครั้งต้องเรียกมึง
จะเล่นกันได้
ถ้าใครเล่นด้วยแล้วใครโกรธก็ไม่เล่นด้วยเลิกเล่นเลิกคุยเลิกคบด้วย
ไม่คือเราเล่นกันนี้เรารู้เพื่อนเรารู้กันไงนิสัย
ใช่รู้เขาถูก อย่างป้าเขาก็รู้เขาเล่นได้
เหมือน
คือเขาอายุเยอะเขาก็รู้
เหมือนเมนูที่ไปดูดวง
แต่งตัววันนี้เนี่ย ที่พี่ยาบอกว่าไม่ใช่รุ่นป้าแล้ว
แทนที่จะเอาชุดมาให้เราใส่
ไม่รุ่นป้าแล้ว
เหมือนเมนูที่ไปดูดวง ตั้งด่าเยอะๆแล้วโกรธแล้วโกรธเรื่องของมึงกูไม่งอด้วย
แต่น่ารักนะ
แล้วมันก็มางอแล้วเหมือนเดิม
พี่ว่าจะน่ารักดีนะ
น่ารักแต่มีผัว
ไอ้ถึงไหมลูก
มีผัวเด็กแต่ผัวเด็กไม่ค่อยอยากทำงาน ลูกสองคน
ดูแช่หมด
อ้าวพี่ตุ๊แช่ไม่หมดถุงหรอ
ไม่ใช่เราเขาบอกให้เดย์ให้กิน
กินไม่หมดนะเขาแช่หมด
ไม่รู้เรื่องด้วย
รู้เรื่องอะไรเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้เจ้า
ไม่รู้เรื่องว่าจะแช่อะไรกัน
พี่ยาซื้อมาแล้วให้แช่
เราลืมบอกไง
หนูบอกแกเมื่อเช้าเพิ่งบอกเมื่อเช้า
ไม่หรอกเราสองคนชอบกินกันไม่ใช่ เจ้าปะ
เอา บอก
ช่วยกันเจ้านั่นแหละพี่เดนั่นแหละ
ขนมปังปะ
เอา
อาจารย์ไม่ค่อยกินข้าวเหนียว
เอาทิชชู่ป้าไป10 ห่อต้องไปหาที่กระจายสินค้าก่อน
ข้าวนะ
อาจารย์มันไม่ค่อยกินข้าวเหนียวไม่เหมือนพวกพี่
เอาทิชชู่ป้าไป10 ห่อต้องไปกระจายสินค้าก่อน
ตั้งเหมือนหนูชอบกินข้าวเจ้า
ไปขาย
ห่ออะไรเนี่ย ขายห่อเท่าไหร่ดี
10 บาท
จะไปห่อ
10 ห่อ
ขาย12ก็พอได้5 บาท12อ่ะจะไปขาย15แพง
อย่าบอกนะไปสั่งกระดาษทิชชู่เปียกมาอีก
เออ
หยุดนะไม่ซื้อนะไปซื้อมาแล้วนะ3 ห่อ ซื้อจากตลาดมาแล้วนะ
ตัวเองอ่ะต้องการใช้แค่3 ห่อแต่สั่งมา40
ตลกพรมากเลย
เอามาทำไม3 ห่อ
ไม่พี่จะแซวกับไปนั่นแหละว่าต้องการใช้แค่3 ห่อแต่ซื้อมา40
แฟนคลับลิเกขายใช่ไหม
แซวป้านะคะไม่มีอะไรขำๆกัน คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะได้เจอคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ จุ๊บ
ตอนที่พี่ยาไม่อยู่พี่ยาก็เปิดไว้เหรอ